พบกะโหลกปริศนาที่เชื่อว่าเป็นของเอเลี่ยนต่างดาว และการตอบกลับสัญญาณที่เชื่อว่าถูกส่งออกมาจากอารยธรรมนอกโลก หลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวถูกค้นพบได้ทั้งบนโลกของเราและในอวกาศที่นักวิจัยเชื่อว่ามีสัญญาณที่ส่งออกมาจากอารยธรรมชั้นสูงที่อยู่นอกโลก ที่ต้องการติดต่อกับอารยธรรมบนดาวดวงอื่นเช่นเดียวกับมนุษย์ที่ต้องการค้นหามนุษย์ต่างดาว การค้นหาร่องรอยและหลักฐานเอเลี่ยนต่างดาวจากอวกาศ นักวิจัยใช้กล้องโทรทัศน์ในการจับหาสัญญาณที่ถูกส่งออกมาจากกาแล็กซี่ในอวกาศอันไกลโพ้น และแปลสัญญาณที่ได้รับว่าเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือสัญญาณที่มีความซับซ้อนอย่างมีระบบที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาส่วนการค้นหาบนโลกก็ใช้วิธีค้นหาตามแหล่งหรือโบราณสถานตามคำบอกเล่าที่ล่ำลือกันว่าเคยพบเห็นจานบินลึกลับบ่อยครั้ง ซึ่งต้องอาศัยความช่างสังเกตของนักวิจัยในการแยกแยะวัตถุต่างดาวที่แตกต่างจากวัตถุบนโลก นักวิจัยและค้นคว้าสิ่งมีชีวิตนอกโลกยืนยันพบกะโหลกศีรษะของเอเลี่ยนโดยเขาได้ใช้วิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เกือบจะครบถ้วนหมดแล้ว เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตนอกโลกยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน โดยมันยังไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่แน่ว่าหลักฐานชิ้นนี้อาจจะเป็นหนึ่งในตัวยืนยันของการมีอยู่ของสิ่งนั้นก็เป็นได้ การค้นพบดังกล่าวถูกศึกษาและพิสูจน์โดยหลี่จิ้นหมิง นักวิจัยและค้นคว้าเรื่องมนุษย์ต่างดาวในกรุงปักกิ่งของประเทศจีน อายุ ห้าสิบห้า ปี ชายผู้เขียนหนังสือเชิงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่นอกโลก การค้นพบที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่นั้น หลี่ไม่ได้เป็นคนพบมันด้วยตัวเอง หากแต่เป็นชายนักสะสมคนหนึ่งที่ไม่ได้ระบุชื่อ ได้ไปเจอเจ้าสิ่งนี้วางขายอยู่ข้างถนนในประเทศมองโกเลีย ซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่มีรายงานการพบเห็นจานบิน ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาวอยู่บ่อยครั้ง ชายคนดังกล่าวซื้อสิ่งนี้กลับมาและพบว่ามันมีลักษณะตรงกับกะโหลกมนุษย์ต่างดาวตามที่ลีเคยเขียนเอาไว้ในงานวิจัยของเขาก่อนหน้านี้ เขาจึงตัดสินใจส่งมอบมันให้กับผู้วิจัยเพื่อนำไปศึกษาต่อ สิ่งที่ลียืนยันว่ามันคือกะโหลกของมนุษย์ต่างดาวนั้น มีลักษณะคล้ายกับกะโหลกของมนุษย์ แต่มันแตกต่างออกไป มันถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ด้านบนและล่างอย่างชัดเจน กะโหลกแบนและเป็นสีน้ำตาล เส้นผ่าศูนย์กลางยาวประมาณ สิบหก เซนติเมตร ลีบอกว่าเขาได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามันคือกะโหลกของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกจริงๆ เขาได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า Raman Spectroscopy เพื่อตรวจยืนยันเอกลักษณ์ของวัตถุดังกล่าว โดยอาศัยหลักการทางแสงเพื่อดูความแตกต่างของสารที่มีอยู่ในกะโหลกดังกล่าว อีกทั้งเขายังใช้กล้องโทรทัศน์แรงอะตอมเพื่อวิเคราะห์จำพวกพื้นผิวและลักษณะทางด้านชีวภาพของเจ้าของกะโหลกชิ้นนี้ ลีได้บรรยายการหาข้อพิสูจน์และการตรวจสอบวัตถุรูปร่างประหลาดชิ้นนี้ไว้ในงานวิจัยของเขากว่า หนึ่งร้อยสาม หน้า อย่างไรก็ตามในรายงานล่าสุด ลีได้ยอมรับว่าตนเองยังไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ของเจ้าวัตถุดังกล่าวแต่อย่างใด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งเดียวที่เขาจำเป็นจะต้องทำเพื่อยืนยันว่ามันเป็นกะโหลกของเอเลี่ยนจริง ซึ่งสิ่งนี้ก็คือตัวช่วยหลักที่จะสามารถยืนยันได้ว่า เจ้ากะโหลกชิ้นนี้มันมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกจริงหรือไม่ แต่เขาบอกว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากถึง หนึ่งแสน หยวน ซึ่งตีเป็นเงินไทยราวๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแม้ยังไม่มีการพิสูจน์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็มั่นใจว่าสิ่งนี้ต้องเป็นกะโหลกของเอเลี่ยนอย่างแน่นอน ลีบอกกับทุกคนว่า ผมยินดีที่จะตอบคำถามหรือข้อสงสัยของทุกคน แต่ถ้าใครคิดจะเข้ามาท้าทายผม ก็รบกวนให้หาหลักฐานมาหักล้าง สิ่งที่ผมค้นพบมาด้วย เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งคือสัญญาณที่นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ตรวจจับได้ในอวกาศ โดยพวกเขาเชื่อว่าเป็นความพยายามของอารยธรรมนอกโลกที่ต้องการสื่อสารของมนุษย์ต่างดาวไปยังดาวดวงอื่นในจักรวาล การระเบิดของรังสีแกมมาในกาแล็กซีอันไกลโพ้นคือสัญญาณที่ส่งมาโดยอารยธรรมนอกโลก นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เคยพบเห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่มีการระเบิดใหญ่ของดาวในกาแล็กซีที่ไกลโพ้น ที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาล ระเบิดรังสีแกมมาออกมามากมาย มากกว่าพลังงานของดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า และมากกว่าแรงระเบิดของซูเปอร์โนวาเสียอีก มีข้อสันนิษฐานจากนักดาราศาสตร์คนหนึ่งที่น่าตื่นตะลึงว่า เขาเชื่อว่าการระเบิดของรังสีแกมมาแท้จริงแล้ว คือสัญญาณเอเลี่ยนที่ส่งมาจากต่างดาว จากกาแล็กซีอันไกลโพ้น ในความพยายามติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาล พวกนักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการระเบิดใหญ่ของดาวในกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไปในอวกาศ และพลังงานที่ปล่อยออกมาจะอยู่ในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าย่านรังสีแกมมา อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์บางส่วนก็มีทฤษฎีที่ต่างออกไป และเชื่อว่าการระเบิดรุนแรงดังกล่าวน่าจะเป็นผลจากการกระทำของมนุษย์ต่างดาว การระเบิดของรังสีแกมมาในห้วงอวกาศลึกแต่ละครั้งจะรุนแรงกว่า หนึ่งร้อย เท่าของซูเปอร์โนวาหรือพลังที่ปล่อยออกมาประมาณล้านล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน และการเกิดแต่ละครั้งจะกินเวลาแค่ระดับมิลลิวินาที กระนั้นก็ตาม จอห์น เอบอน นักดาราศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์เชื่อว่าการระเบิดรังสีแกมมาทรงพลังเพียงพอที่จะนำพาข้อมูลข่าวสาร โดยเขาบอกว่าการระเบิดของรังสีแกมมา สอง มิลลิวินาที อาจส่งข้อมูลข่าวสารได้ หนึ่งล้านล้านล้านบิต หรือ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์ สิบแปด ตัว เทียบเท่าได้กับปริมาณข้อมูลโดยรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับระบบนิเวศโลก ข้อมูลพันธุกรรมและคอนเซปต์ที่ใช้อธิบาย ในการถ่ายทอดความคิด วัฒนธรรม ไอเดีย ภาษา หรือเทคโนโลยีต่างๆ การระเบิดรังสีแกมมาบางทีอาจเป็นสัญญาณที่ส่งออกมาโดยอารยธรรมนอกโลก รูปทรงของการระเบิดที่ต้นทางของสัญญาณนั้น บางทีอาจเป็นจังหวะง่ายๆ แต่รูปทรงอันซับซ้อนที่เราเห็นนั้น อาจเป็นเพราะมันเกิดการบิดเบี้ยวระหว่างทาง จากปรากฏการณ์เลนแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่แค่เชื่อว่าการระเบิดพลังงานสูงจะเป็นข้อมูลข่าวสารจากต่างดาวเท่านั้น นักดาราศาสตร์รายนี้ยังสันนิษฐานด้วยว่า แท้ที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต สารในการระเบิดรังสีแกมมาออกมา อาจเป็นสปอร์ที่สามารถเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนอย่างทวีคูณ ในยามที่มันตกอยู่ในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เหมาะสม มันอาจจะแพร่พันธุ์สปอร์จำนวนมหาศาล แต่คาดหมายว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่มันจะอยู่รอดในอวกาศของจักรวาล ยังมีความลับทางดาราศาสตร์อีกมากมายที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจ เป็นเรื่องที่แยกแยะได้ยากมากที่จะฟันธงว่าปรากฏการณ์ไหนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และปรากฏการณ์ไหนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตที่สร้างมันขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์ต้องแยกแยะโดยใช้รูปแบบของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หากมันเกิดขึ้นอย่างสเปะสปะ ไร้รูปแบบ ไม่มั่นคงต่อเนื่อง ก็สันนิษฐานว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถ้าปรากฏการณ์ไหนเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มีรูปแบบต่อเนื่อง ซับซ้อน ปรากฏการณ์นั้นก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดจากการสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ซึ่งที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ก็เจอปรากฏการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้ง จากกาแล็กซี่อันไกลโพ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ